ขนมที่ฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือเยลลี่ลูกตากินเข้าไปแล้วลำไส้อักเสบต้องหามตัวน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเหมือนขนมเยลลี่ที่เรากินค่ะแต่ข้างในเนี่ยจะมีเป็นไส้สตรอเบอรี่ไส้รสชาติผลไม้หน้าตาก็คือจะดูเหมือนลูกตาเป๊ะเลย
เออ น่ากลัวนะ อืม ครับ
ล่าสุดเนี่ยจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายก็เป็นห่วงนะคะแล้วทางตำรวจก็ร่วมกับทางด้านของคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นี่แหละจุดที่ลงไปดูก็คือที่ตลาดสำเพ็งค่ะเนี่ยนะคะคุณผู้ชมผลเบื้องต้นเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนี้ไปเจอ5ร้านค้าที่ขายเยลลี่ลูกตาแบบไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ไม่มีเลขทะเบียนประกอบแล้วก็ไม่มีฉลากภาษาไทยที่ถูกต้องตามหลักของอย.เขาเนี่ยนะคะตรวจยึดขนมเยลลี่ลูกตาทั้งหมด 22,000 ชิ้น
อืม
แล้วก็จะเป็นลูกอมลูกตาอีก 11,000 ชิ้นมูลค่ารวมๆนะ 300,000 นะคืออย.บอกว่าเดี๋ยวขอเอาไปตรวจสอบหน่อยว่าข้างในเนี่ยมันมีสารอะไรที่ต้องห้ามไหมคือถ้ามีปั๊บเนี่ยคนขายมีความผิด
โอ้โฮ เออ ใช่
คนนำเข้าก็มีความผิด
ครับ
โทษทั้งปรับทั้งจำคุก